ดี
วิสาหร่ายขายไปเรื่อยๆเลยจริงอ่ะ
เฮ้ยอยากได้สาหร่ายจังเลย
มาป้อนด้วยปากได้ไหมคะ
ทำไมคะพี่ไม่รักผมเหรอ
แล้ว วันนี้บุก นี่รักยังคะ
ผมก็จิ๋วไหม
น่ารัก
จิ๋วไหม
บุ๋มน่ารักพอกับมีเธอเลย
หนูมาก่อน
อะไรนะ ผมน่ารักมากกว่ามีเธอ
ถ้ามีลูกพีชจะไม่รักลูกมากกว่าบุ๋มใช่ไหม
ไม
ถ้าพีชรักลูกมากกว่าบุ๋มบุ๋มไม่มีบุ๋มต้องเป็นที่หนึ่ง
่ ผมเป็นที่หนึ่งเสมอ
อย่าทำเสียงสูง เอาดีๆ
แต่ถ้ามีลูกพี่พีทไม่เป็นที่หนึ่งแล้วนะ
เสียงสูงแปลว่าโกหกแหละ
ฮะ
ถ้ามีลูกพี่พีทไม่เป็นที่หนึ่งแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
พี่บุ๋มน่ารักลูก
ใช่
ถ้าบุ๋ม
พีต้องให้บุ๋มเป็นที่หนึ่ง
บุ๋มเป็นที่หนึ่งสำหรับพีชเสมอ
แล้วลูกอ่ะ
ลูกอยู่ที่สอง คิวอยู่ที่อันดับเท่าไหร่
ศูนย์
รู้ไหมว่าแต่ก่อนอ่ะ
ชนะบุ๋มอีกศูนย์
แต่แต่ก่อนอ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังอีกแล้วทุกคนกดสาหร่ายก่อนถ้าทุกคนอยาก
อยากได้ตัวอะไรอ่ะ
จะให้เล่าให้ฟัง คืออย่างนี้
ดีอ่ะ
ไม่นี่ไงเห็นยัง
ไม่ไม่รู้อ่ะทุกคนเป็นเหมือนกันไหม เสียงเขินมาก
แต่ไม่แน่ว่าได้หรือเปล่า
<laughs> อย่างนี้ครับอย่างนี้ จะบอกจะบอกว่าทุกคน
ไก่ขึ้นมา
จะบอกว่า มันมี มันมี
ง่วงไหม ง่วงไหม กินสาหร่ายไหม
กินสาหร่ายก่อนไหม อ่ะมามานั่งเลยโมเดล
กินสาหร่ายไหม โรยลายยัง
หอมละลิน
เราต้องไปแล้วแหละอะ
นี่ไงก็ให้เดียวกลับไปกินที่บ้าน เดียวไปก็สอง อุ้ยเดวชอบอ่ะสาหร่ายอ่ะเดวอยู่กินก่อนดิลูก
ทุกทุกคนสาหร่ายอร่อยมากนะโมเดลอ่ะคืออย่างนี้
เดวอยู่กินก่อน
อันเนี้ยมันเป็นสาหร่ายอบสาหร่ายอบแปลว่ามันไม่มีน้ำมันเลย มันเป็นสาหร่ายอบกรอบอร่อยมากคือใครกินสาหร่ายตอนเด็กๆที่เป็นซองๆอ่ะ ที่เป็นแถวๆอ่ะ อันเนี้ยอร่อยกว่าเป็นสิบเท่าเอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เป็นสาหร่ายที่รู้เลยว่ามันสดมากมันไม่ใช่สาหร่ายค้างปีโมเดลนั่งได้ค่ะมานั่งข้างป้าบุ๋ม
เดว มีอันนี้ด้วยนะลูกที่หนูชอบอ่ะ
เอาไหม
โอมะ
อันนี้อร่อยมาก
กินก่อนไหมคะกินก่อนไหม
เดี๋ยวสั่งสาหร่ายก่อน
ที่หนูชอบอ่ะ
ผมอ่ะ ไปบ้านผมกันวันนั้นอ่ะวันเดียวสาหร่ายผมหมดบ้านเลย
โถพีท พี่งกไม่ได้
พี่พีทห่วงเหรอ
ไม่ผมจะซื้อกลับไปรอบนี้ยี่สิบถุงแล้วเดี๋ยวดูซิว่ามันจะหมดอีกไหม
เออ
จุ๋มเรายอมได้เหรอบ้านเราหมดยัง
ฮะ
พี่พี่อันไหนเขาอย่างนี้
มันจะอยู่ในนั้นนะสองสามสี่ห่อ
บุ๋มกดมีสองห่อสามสี่ห่อ
ไม่แต่พอมีสาหร่ายที่บ้านเนี่ยผมมาวิ่งทุกคืนเนาะเวลากลับบ้านอ่ะ
เหรอ
ผมกินทุกคืนเลยนะคือมันเป็นของที่กินได้แล้วไม่ได้มีความรู้สึกว่าเออแล้วเราต้องออกกำลังกายเพิ่มแล้ว
หนึ่งห่อมีกี่อันคะ
แล้ว หนึ่งห่อมีหกซองครับมีหกซองอย่างนี้ใช่มี
หกแผ่นในนั้นใช่ไหมคะ
อันนี้อร่อยมากเชื่อดิอันนี้อร่อยมาก
หกซองย่อย
จริง
อันนี้นะรสเผ็ดรสเผ็ดไม่ต้องสนใจเอา original โคตรอร่อย
เลือกได้ด้วยนะ เขียนในคอมเมนต์นะคะอยากได้เรื่องอะไร
ซื้อสิบเซต พี่ซื้อยี่สิบบุ๋มซื้อยี่สิบ
อร่อยมาก แน่นอน
มันแพ้กันไม่ได้หรอกค่ะเรื่องแบบเนี้ย
ไม่แล้วมันอร่อยมากคือเอางี้ถ้าใครเคยซื้ออ่ะจะรู้ว่ามันอร่อยจริงแต่ถ้าใครไม่เคยซื้อขอให้ลองเลยครับ
ป้าแกะให้เอาไหมคะ อันนี้มันเป็นยังไงหนูหนูชอบอันนี้เพราะอะไรคะ
มันเหมือนกันแต่อันนี้มันม้วนมา
ชอบมาก
ต้องถามเดวอยู
อ๋อเหรอ่ โมเดลนั่งสิคะนั่งนั่งนั่งไม่นั่งเหรอ
อันนี้ชอบอันนี้เพราะอะไรคะ มันกรอบกับหวาน
กินกินแบบที่โมเดลกินเป๊ะ
เขาชอบอันนี้
กินแบบที่โมเดลกินเป๊ะเลย
ใช่ไหม
ซื้อไปแล้ว
ร้อนอ่ะ
กูสั่งแต่แบบโล
อันเนี้ยในหนึ่งห่อเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบแพ็คซึ่งราคาร้อยบาทนะครับไอ้ดันอันนี้มาตะกร้าสองให้หน่อยนะครับ อันที่เป็นลอนๆนะ
ด้วยม้วนอ่ะ
ตอนนี้ฮอตสามร้อยแปดแล้ววะ สุดยอดเลย
จอกกันหนึบหนับ
เราเรากินสาหร่ายกันแบบ
เสียงเคี้ยวแบบ
อร่อยจริง
กรอบไหมหนูว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
ถ้ารับไปขายร้านขายของชำควรขายอันละกี่บาทคะพี่ปูตอบหน่อยสิคะ
โอ้โห
แผ่นละสิบบาทค่ะ
เอ้า เขาซื้อซองละหกสิบ
มือมา
เขาจะเอาไปขาย
มันต้องขายแพงกว่าสิคิว
อ๋อเหรอ
สิบห้าบาท
อ๋อซองหกสิบหนึ่งซองมีหกอันเหรอ
สิบห้าบาทเลยค่ะพี่พีกำไร
อ๋ออ๋อราคาปกติเขาอยู่ที่แพ็คยังคือเก้าสิบบาทครับอันนี้
ไปเลย
ใช
ราคาปกติอยู่ที่เก้าสิบบาท
่
ทีเนี้ยมาขายกับเราอ่ะมันเหลือหกสิบบาทราคาขายปลีกคือแผ่นละสิบห้าบาท
อ๋อ แล้วเราก็ขายสิบห้าบาท
ใช่ไม่ร้านขายของชำควรขายสิบห้าบาทครับ
ใช่ที่ลูกบอกไงสิบห้าบาทเห็นไหมเดาถูก
ฉีกข้างในมาขายเหรอ ต่อแผ่นใช่ไหม
ใช่ ตามร้านขายของชำเด็กเขาก็จะมาซื้อคนละ
แล้วก็ขาย
อ่าใช่เขา
แผ่น
แยกนี่เนาะ
มาซื้อเป็นแผ่น
ขายหน้าโรงเรียนได้นะเด็กชอบมากอะไรเงี้ยแล้วเนี่ยบุ๋มอ่ะเวลากินอ่ะบุ๋มกินไม่ได้กิน
อยากกินตามนะตอนเนี้ย
ๆจริง กินซะแบบเสียง
ตายอร่อยมากเคยกินปะ
อร่อย อร่อยมาก แล้วมันแผ่นละสิบแคล สิบแคล
ใช่
แต่มันไม่มีรสชาติใช่ไหม
มี
วันหนึ่งอ่ะเราสามารถกินมันได้ร้อยห้าสิบแผ่น
เพราะอะไร
แผ่นใหม่ได้ไหมล่ะ
แล้วเราไม่ต้องกินข้าวเลย
หักให้เอาไง
อ๋อ
ถ้ากิน
ขอโทษนะเดี๋ยวนี้กินแทนขนมได้เลยนะ
กินแค่สิบแคลเอง
อันนี้หนูเหลือห้าแคลแล้วเพราะพี่ผมไปกินห้าแคล
ใช่ เพราะ เรากินสาหร่ายร้อยห้าสิบแผ่นไหวไหม
ลองเห็นปะ อร่อยนะ
อร่อยจริง
แผ่นอร่อยอร่อยจริง
ไม่
ทุกคนกดจ่ายเงินได้นะครับมา
ปลาเลน
ห่อเท่าไหร่นะ
ห่อห่อละหกสิบบาท
ซื้อ
คือไม่พอกินตรงเนี้ย
เมื่อกี้ยังเล่าเรื่องไม่จบเลยมาทุกคนกดซื้อสาหร่ายเดี๋ยวเล่าเรื่องคิวเชื่อไหมว่าช่วงแรกอะที่ที่พี่คุยกับพี่บุ๋มอะ
อืม
แบบในโทรศัพท์อะตอนที่พี่บุ๋มยังแบบ
หมดแล้ว
ไม่ได้ค้าสายอะไรอะ
ดูของขวัญไม่ใคร
แล้ว เป็นเป็นช่วงแรกที่แบบ
เราจะเอ๋
เราจะเอกใครอ่ะ
เราจะเอ๋ใคร
พี่เด้เหรอ
เล่าค่ะพี่พีทเล่าเราต้อง
ฮะ
concentrate
ได้ยินเสียงใครกินอะไรนะ
สี
ไม่จะบอกว่า
ซื้อไม่ได้ซื้อสาหร่ายไม่ได้พีท
เสียงเด็ก
จะบอกว่าเขา
ผมซื้อสาหร่ายไม่ได้นะ
เดี๋ยวเขาซื้อให้เอากี่ห่อ
นี่หรอ
มันจะบอกงี้ว่า
นี่มันจะเป็นอย่างนี้
คำคำถามหนึ่งอะ
ขโมยละ
ที่ถามอะ แบบ
เอาแล้วมันไม่เหมือนกันยังไง
พอคุยกันไปสักพักหนึ่งอะแบบ
พี่จุ๋ม
รักใครคนไหนอยู่อันดับที่เท่าไหร่คิวอยู่ในอันดับด้วยนะ
หรอ
ใช่พี่ถามว่า
ได้ไหม
พี่บุ๋มอะรักพี่อยู่อันดับไหนแล้ววันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนแรกๆอะ
เออเมื่อก่อนแรกๆอะ
ทำไมคุยกันน่ารักเหมือนเด็กเลย
เออมีการจัดลำดับ
ใช่ไหมจำได้ไหม
คืออะไรล่ะหลักหมายถึงจัดลำดับว่ารักใครในชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ
และมีขวัญไหมคะ
เออมีหนูไหม พูดมาพี่พี
โอ้ย
พูดความจริงมา
ให้พูดความจริงไหมขวัญรับไม่ได้อย่าเกลียดพี่พีทละกัน
พูดความจริงมา
อยากจะเล่าอย่างนี้ก็ได้เริ่มเลย
เริ่มมา
บอกว่า บุ๋มรักคิวอะยังพอเข้าใจได้ทำไมถึงรักขวัญขวัญก็ไม่ค่อยมาหาด้วยซ้ำ
แต่แต่แต่อันดับของขวัญ
พูดแบบนั้นเลยค่ะ
คือคืออันดับของขวัญอยู่สูงกว่าคิวมันเลยเป็นคำถามที่พี่ถามต่อเอ้าทำไมถึงรักขวัญมากกว่า ขวัญไม่เห็นเคยมาหาด้วยซ้ำ
ขวัญสมมติคิวด้วย
เข้าใจปะคือมันเป็นมันเป็นคำถามณตอนนั้นที่เราไม่ได้รู้จักกันดีมันเป็นคำถามที่ว่า
นี่แกเรายังไม่
ไม่ใช่มันเป็นเรื่องจริงมันเป็นแฟกต์จริงๆคือ แล้วอันดับพี่ ไม่ได้อยู่สูงกว่าทุกคนอ่ะ เข้าใจปะ
แล้วคนมันเพิ่งคุยมันจะมาอยู่สูงกว่าได้ยังไง
มัน ไม่แล้วมันก็เลยมันก็มันก็เลยเป็นคำถามต่อมามันมันฟังดูมันคุยกันเหมือนเหมือนจะแบลนะแต่ว่ามันเป็น topic ที่คุยกันแล้วเหมือนจะตีกัน
เพราะว่าหนูเป็นคนพูดอะไรแบบจริงใจเข้าใจว่าจริงๆพูดจริงๆ
แต่ แต่
ไม่แต่ขวัญก็ต้องที่หนึ่งอยู่แล้วต้องยกให้เขา
คุณหมูหมดแล้ว ชาดินหมดแล้ว
ไม่ขวัญไม่ได้อยู่ที่หนึ่ง
เอามีถุงข้างบนนะ
ที่หนึ่งคือปู่เจน
คิวบ้านเราจะไม่มีชาลีแล้วนะอะไรก็ไม่ได้นะ
ชาลีไม่กินแล้ว เออ ไม่มีแล้ว
ไม่เหลือหรอ
แต่คิวคิวอย่าดีใจไป เป็ดยังอยู่สูงกว่าคิวเลย
ไม่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเขามาด้วยสรุป ไม่รักคิวๆแล้ว
อะไร
แต่ฉันไปโรงพยาบาลก่อนนะจริงจังเลยนะ
จะคุยเรื่องอะไรกันเรื่องอะไร
เพราะว่า
เป็นยัง
เป็ดเป็ดอยู่อันดับสูงกว่าคิวเป็ดอยู่ใน top ห้าครับ
เขาข้างเขารอกันเขาด้วยกันทุกคืนก็ต้องอยู่แล้ว
ให้เกียรติด้วยคนนอนด้วยกันเหมือนถ้าเกิดระหว่างบันนี่กับบุ๋มอ่ะบุ๋มก็อยู่ต่ำกว่าบันนี่เพราะเขานอนด้วยกันทุกคืน
จริงเหรอ
ไม่จ้ะ วันนี้ไม่รักไอคิว
คิว
<laughs>
วันนี้รักแม่ค่ะเอาแมวอะไรมาให้ก็ไม่รู้
แล้วบาร์บี้อ่ะ
รักที่สุด ตอนนี้ปีหนึ่ง
ฮะ
แต่ว่าพี่ไม่อยู่แล้ว
แต่ว่าพี่ไม่อยู่
ไม่เดี๋ยวนะตอนตอนที่เราคบ คบกับใครอ่ะเราไม่เคยถามเขาเลยเหรอว่าวันนี้รักเราแบบอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ว
พี่
หนูควรเริ่มเลยไหมพี่พีท
ใช่เหรอ
หนูควรเริ่มใช่ไหม
รักใครบ้างที่สุด
ไม่ใช่แบบมันเป็นคำถามของคนจีบกันไหม
เห็นปะ
ไม่ใช่
มันเอาเอาอย่างนี้พี่
ไม่เคยถามบายเลยเหรอ
พี่พีทคิดว่ามันจะตีกันหรือมันจะเป็นผลดีเอางี้ดีกว่าหนูจะได้ตัดสินใจว่าหนูจะเดินออกประตูนี้ไปไหม
อะไรอะคะพี่เก่ง
มัน มันเป็นคำถามที่คิวอะ
มันเป็นคำถามปลายปิดที่ต้องตอบให้คนนั้นถูกใจอ่ะ
ไม่อยากกินตอนเร็ว
ไม่ไม่ไม่มันเป็นคำถามที่คิวบอกว่าเอ้ายังคุยกันน่ารักอยู่เลยเหรอตอนเห็นป่ะมันเป็นคำถามที่ฟังดูน่ารักแต่เราแค่ไม่คิดว่าคำตอบที่ได้จะตีกันแล้วมันก็เลยเป็นครั้งเดียวที่ถามแล้วไม่ถามอีกเลย
ซาวครีมค่ะอร่อย sour cream อร่อย
อันนี้ตลกมาก
แล้วเขาชอบแต่พี่พีจะเป็นคนที่ถามอะไรอย่างนี้บ่อยมากเว้ย หนูรักเขาเท่าไหร่ รักเป็ดเท่าไหร่
<laughs>
เขาไม่รักเขาเป็ดไง
ไม่มีอ่ะ
ไม่คิว
เขาเลยไม่ชอบเป็ด
คิวไม่ต้องเสียใจเป็ดก็มากกว่าพี่ตอนนั้น
หาไม่เจอ ไม่มีพอจะเหลือวะ
ตอนนี้เป็ดก็มากกว่าพี่พีทอยู่
ของพี่มีไหมเดี๋ยว
ไปหาใหม่
ไม่
พี่ดิ
ตอนเนี้ยเป็ดรักพี่มากกว่าแก้มบุ๋มมันเลยตกกระป๋อง
เฮ้ยหนูอยู่ยังไงหนูไม่มีชาลิงจริงแล้ว
ขอไอคิวไอคิวมีไหมล่ะ
มีอยู่หลังรถ
เนี่ยไอคิวมีขอ
ทุกคนทุกคนกดซื้อสาหร่ายให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวให้
อันนี้อร่อย
กดซื้อสาหร่ายให้หน่อย
บอกให้เขามาให้อะไรเนี่ย
จะบอกว่าสาหร่ายอร่อยมาก
ใช่ไหม
เอาปะ เอาสิเอาไปเลยอืมเอาไปทั้งสองสีเลย
ไม่ไปโรงพยาบาลแล้วกลับกี่โมง
ได้ ไม่รู้เพราะต้องไปดูเรื่องไข่ไง ไปช่วงเช้าแล้วก็ถ้าถ้าได้ก็
ราคามายังครับ
ไม่ได้ก็เก็บ
ตัวต่อต่อมาพี่ปูเรียบร้อยยัง
เลื่อนไหมล่ะถ้าอย่างนั้น เอาวันที่มันสะดวกสะดวก
อันนี้ได้แล้วเหรอ
มันวันไหนได้อีกอะ
ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
แต่ถ้ายี่สิบเอ็ดพี่เก่งเอาไงดี
ก็ได้ฟรีฟรี
ทุกทุกคนสาหร่ายอ่ะอันเนี้ยตอนเนี้ย
โหเอาครีมแย่งกันหนึบหนับเลยอะ
ที่กินที่กินอยู่เนี่ยเป็นสาหร่ายทอดซึ่งแคลอรี่จะสูงกว่าแต่ว่ามันได้ความแบบมันๆนัวๆเนาะแล้วรสที่อร่อยสุดคือสาหร่ายรส
ชอบอันเผ็ด เหรอ
sour cream นะครับเดี๋ยวปักไว้ให้
ความอร่อยมันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นซอง ถ้าใครชอบแบบซอง
อันเนี้ยหนึ่งกระ
จะมีแค่สามรส
หนึ่งกระปุกเนี่ยหนึ่งกระปุกเนี่ยร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
ซื้อเป็นกระปุกคุ้ม อืม ได้ถูกอย่างเงี้ย ซองขี้เกียจแกะเราซื้อ
เอาไงยาย
เอาไงดีอ่ะ
เพลิน
ยายแน่
รส sour cream อร่อยมากนะครับกดได้เลย
อร่อยมากจริง
ขอไปหาหมอก่อน
ขอ ขอบอกว่าซื้อเป็นกระปุกคุ้มกว่าเนี่ย
วันนั้นหมอบอกไว้ว่าอะไรนะพี่เก่ง
กินเพลิน
อร่อยอะแต่ตะวันอะ
เนาะ นี่อันนี้อร่อยจริง
ไม่ไม่กินกินแล้ว
เลิศ
เอออาจจะอาจจะได้แหละ
คืออร่อยไปทุกคนอยากให้แบบเห็นว่ารอบบ้าน
คิวรักพี่บุ๋มอยู่อันดับที่เท่าไหร่ในชีวิต
มันไม่ได้เลยนะ
สิบ
ฮะ
สิบ แล้วมีเพื่อนสิบคน
ไม่ต้องให้อยู่ก็ได้นะ ฉันไม่ได้สะดวกต้องอยู่ในใจใครก็ได้
แรกแรกเลยแรกแรก
ในใจไม่ต้องมีฉันอยู่ก็ได้
ไม่ต้องมีอันดับให้ดูการกระทำจบ
อุ๊ยไม่ติดฝุ่นเลยสิ
จริงสิบเอ็ด
มัน มันที่จะ
กินซองนึงไปก่อนนะคุณบุ๋ม
เดี๋ยวนะพาพาลูกสาวไปโรงพยาบาลจะร้องเรียนใช่ไหมครับ inbox มาในนี้หน่อยได้ไหม
เอาแกะไม่หมดอ่ะเนี่ย
เอาไว้กินพรุ่งนี้อีกสองวันนึง
นัวมากเลยอ่ะ
inbox มาในนี้ได้ไหม
อร่อยเนาะ เดวอร่อยเนาะ
เฮ้ยพอไว้
ไหนอ่ะ
inbox มาได้เลยครับเดี๋ยวกดเข้าไปอ่าน
เดวอร่อยเนาะ
เดี๋ยวจัดการให้เนาะไปเวิลด์มาเนาะ
อันนี้อร่อยเนาะ
อ่ะพี่พีทพี่พีท
เนี่ย
เหลือสองซอง
หนูอยู่ top five นะคะ
เอาเลย ค่ะ
แล้วพี่พีทล่ะพี่บุ๋มไปที่เท่าไหร่
อะไร
ใช่ ของใคร
ไม่ใช่หนูไปถามมาแล้ว
ขวัญกลัวขวัญไม่ถามผู้ชายว่าขวัญอยู่จำตัดได้เท่าไหร่
ก็พี่สอนอ่ะ
คำคำตอบดูแบบอึกอักไหมไม่
อุ้ยอันนี้อร่อยมาก
คำตอบตอนแรกไม่ตอบคำตอบตอนแรกบอกว่ามันวัดกันไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ไม่
หนูเลยบอกว่าไม่ได้ต้องไล่ลำดับมาเดี๋ยวนี้
เหลือหนึ่งซองพอดี
จืดอะตอนเนี้ย
มา เจอละ
เราจะยอมเราจะยอมเป็นรองแค่พ่อแม่เขาเท่านั้น
เราต้องยอมพี่เขาด้วยเขามีพี่
อ่าพี่ด้วยอ่าพี่ด้วยเรา
ใช่แล้วหนูรอจากพี่หนูอันดับที่สี่พ่อแม่พ่อพี่แล้วก็หนู
โทษนะ เงินฉันก็ไม่ติดหนึ่งถึงห้า
เพราะพี่พีทเป็นพี่น้องสามคน
ไม่
พี่น้องเรานับรวมเนาะ
พ่อแม่ พี่น้องเอาสักคนที่ห้าเหรอหรือไม่ใช่
อุ้ยแต่บุ๋มอ่ะมีสัตว์เลี้ยงมาขั้นด้วยนะประเด็นอะ
อร่อยอ่ะ
อ๋องั้นหนูไปบอกงั้นหนูไปบอกไบก่อนว่า
มันมัน
ก็หนูไม่โกง
ไบไม่ใช่อันดับที่สี่
ก็หนูไม่โกหก
ไบต้องเป็นที่ห้าเพราะลีเลียมาก่อน
แบ่งให้แกแล้วเป็นไรอ่ะ
ก็ใช่ไง
ระวังเขาถามกลับนะ
ถามมาเลยหนูไล่ลำดับได้
และหนูอะ แล้วหนูเป็นอะไรรู้ป่ะหนูก็งงไงเวลาหนูนอนบ้านพี่พีทอะคือหนูไม่ได้นอนกับไอ้เป็ดแล้วหนูก็จะแบบนอนกระสับกระส่ายนอนไม่หลับเพราะเรานอนแล้วเราติดติดแมวนึกออกว่าเรานอนมานานอะ
พี่เดียวปะ
เหมือนพี่ปูติดลูกอะ มันต้องกอดกันมันต้องแบบซุกกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเราจบจากสาหร่ายแล้ว
จบแล้วเหรอ
ใช่
ขายผ่านแล้วเหรอ
ใช่แน่นอนทำไมอ่ะ
คนเทสหมดแล้วมั้งเนี่ย
ขายดีแล้ว
คุณพี่ไม่ คุณพี่ไม่น่ารีบซื้อกันเลยนะคะสาหร่ายอะ
มา
มาก
เอาไปแล้วนะ
เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
สาหร่ายหนู
อ้าวทำไมซื้อกันไวจังอ่ะ
อีก
พี่สาหร่ายผม
ยังอร่อยอยู่เลยอ่ะ
พอแล้วบุ๋ม
แล้วก็คนที่ผิดหวังสุด
ไม่ฉันชอบ original
โมเดล จริงเดี๋ยวทำหน้าอย่างเงี้ย
ไม่คิดดูตอนแรกเดวกำลังจะกลับบ้านพอสาหร่ายมาปุ๊บเด
ใช่ แล้วเดลแกะกินไม่หยุดแต่พอบอกว่าเอาโอเคทุกคนแกะสาหร่ายเดลหน้าแบบ
อร่อยอ่ะ
ทุกคนเราอ่ะ
ท็อปไงแม่พอแล้วไม่กินแล้ว
เราอ่ะ มีมีหลายอย่างที่ต้องไปของอีกสามอย่างต่อจากนี้พีชจะขายส่วนบุ๋ม
ระบายสี
ระบายสีไป
ขายแม็กเขาเหรอ
หนูหนู หนูหนูอยากอยากพี่พี่จะขายอะไรอ่ะ
ขายอยากขายแม็กอะ
พี่จะ
เธอ
แม็กอะไรวะ
แม็กคอสเมติก
อันนี้ คิวเมื่อกี้คิวลองคิวรู้สึกยังไง
อันนี้อันนี้
ดีมาก
พี่จะขายนี่กันเหรอ
ไม่รู้แต่รู้ดีมาก
โอ้แต่นี้ลองพูดก่อนไหม ลองขึ้นก่อนแป๊บนึงแล้วก็ลงได้ไหม
เอออันนี้มันเยอะไง
ได้
อ่ะก็ได้อ่ะ
ได้ได้ได้เอาบุ๋ม
เอาอันนี้ก่อนอ่ะเอาอันนี้ก่อนอันนี้นี่น้อยอ่ะ
มันให้ให้ ขวัญได้เคยลองหรือยัง
อันนี้ดีมากจริง
มันมีแค่สามอย่าง
อะไรอะไร
โคตรดีหนูจะบอกก่อนนะว่าหนูขายสกินแคร์ บ้านหนูทำครีมทำสกินแคร์การที่หนูจะมาขายสกินแคร์น้อยมากที่หนูจะรับ
เดี๋ยวดูนะมีของคุณบุ๋มสามอันนะในนั้นน่ะ
แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่พี่ปูบอกว่าให้หนูมาลองใช้อันนี้ภาพดูภาพการทดลองใช้แล้วหนูลองใช้แล้วหนูบอกว่า
จริง
ดี ลองเอามาหน่อย คือมันดีจริงๆด้วยความที่อย่างแรกคือไม่มีน้ำหอมไม่มีไม่ใส่สีไม่ใส่น้ำหอมไม่ใส่กลิ่น
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย แล้วพอใช้รวมกันสามตัวดีแบบ
ดีจริง
ดีมาก
ไม่มีกลิ่น
อยากให้ทุกคนลองอันนี้ตอนแรกเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นน้ำตบอะเป็นโทนเนอร์เป็นแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าพี่ไปซื้อ